ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็จะเดินทางออกจากโรงงานกันนะครับวันนี้เราทำโอกันครึ่งวันนะครับ ก็เดี๋ยวเรา มาเดินทางออก กลับบ้านกันนะครับ ก็ เดี๋ยวขอติดตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย ไป let's go ครับ ทีนี้เราก็ออกจากซอย ใน ที่โรงงานนะครับ ก็จะมุ่งหน้าสู่ถนน เมนหลักของ นิคมนะครับ นะครับก็ แยกนี้นะครับต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครับตรงแยกนี้นะครับ ก็ รอให้รถว่างก่อนนะครับแล้วค่อยออกนะครับ เดี๋ยวเรา ไปกันเลย ไป เราไป เฮ้ยรถตัดหน้า ไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยโธ่เอ้ย ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นไฟแดงนะครับก็ติดไฟแดงกันก่อนนะครับ ติดไฟแดงกันสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน วันอาทิตย์ไฟแดงก็เปิดเนาะ เดี๋ยวเราไปแทรกตั้งลำกันข้างหน้าดีกว่า ไปแทรกตั้งลำกันดีกว่านะครับ ขอทางหน่อยขอทางหน่อย ขอตั้งลำแป๊บ พอดีเห็นแวบๆมี CB 650นะครับ CB 650 Let's go มา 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 ไปละจ้า ไปละจ้า รอด้วย รอด้วย รอด้วยครับ รอด้วยจ้า รอด้วยจ้า ว้าว ดีดคัด 2-3 ทีก็จี้ตูดแล้ว เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ 650 650ก็บอก น้องๆหันไปดูข้างหลังสิ เห็นแวบๆเหมือนอะไร ตามติดมา โอ้ ไม่รู้ว่ารถอะไรอ่ะ มันคันเล็กนิดเดียวแต่มันจี้ตูดมาเลยอ่ะพี่ คันเล็กแต่มันจี้ตูดมาได้ไงไม่รู้อะครับ ขอไปก่อนเลยครับ ไปก่อนละจ้า ไปก่อนละจ้า เลี้ยวเข้าบ้านแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่ครับพี่ CB 650นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทาง ถึงบ้านกันแล้วนะครับ เราก็ ขอกราบสวัสดีจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขำๆนะครับ ระหว่างเดินทาง จากโรงงานกลับมาบ้านนะครับ วันนี้เราทำโอกันครึ่งวันนะครับ ก็ฝากช่อง Get_Kae Channel ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ